มาดูข่าวนี้ไปที่เขตหลักสี่ในกรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้คุณเปิ้ลนาครนะฮะไปแจ้งความเอาผิดหลังจากที่ถูก AI ตัดต่อคลิปโปรโมทเว็บพนันว่าอย่างนั้น
ครับ
อย่างนี้ไม่ได้ก็เลยไปแจ้งความไว้ ดูนะครับที่กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะคุณเปิ้ลนาครหรือคุณนาครศิลาชัยอายุ 60 ปีนะครับเนี่ยเดินทางไปพบกับตำรวจนะฮะเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจและก็แจ้งเอาผิดกับบุคคลที่นำภาพนิ่งและก็ภาพเคลื่อนไหวของเขาไปตัดต่อด้วย AI ร่วมกับเพื่อนดาราอินฟลูเอนเซอร์โปรโมทเว็บพนันเกรงว่าจะมีประชาชนเนี่ยหลงเชื่อจนเกิดความเสียหายคุณเปิ้ลนี่บอกว่าตอนแรกเห็นก็ตกใจเพราะว่าในคลิป AI เนี่ยมันเนียนมากว่าอย่างนั้นเนี่ยปากขยับตรงทุกอย่างเลยโดยในคลิปมีการอ้างชื่ออินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังว่าได้เชิญชวนตัวเขาเนี่ยไปเล่นเว็บพนันจนได้เงินต่อมาก็มีแฟนคลับส่งข้อความมาในเพจถามว่าเว็บพนันที่ว่านี้เล่นยังไงเมื่อเห็นว่ามีคนหลงเชื่อก็เลยตัดสินใจเนี่ยมาแสดงความบริสุทธิ์ใจและก็ยืนยันว่าทั้งหมดเป็นคลิป AI ตัวเขาไม่เคยเล่นการพนันและก็ไม่เคยโปรโมทเว็บการพนันใดๆว่าอย่างนั้นที่ผ่านมาเคยโดนหลายมารูปแบบแล้วนะฮะโดนมาหลายรูปแบบทั้งปลอมเพจหม้อแม่จูนรวมถึงธุรกิจที่ทำล่าสุดและก็ล่าสุดมิจฉาชีพก็ทำ AI โปรโมทเว็บพนันซึ่งก็ไม่ทราบว่าจะทำยังไงแต่ก็ได้แจ้งความไว้เพื่อให้ตำรวจไปสืบสวนจับกุมถึงแม้ว่าวันนี้จะยังไม่เกิดความเสียหายกับชื่อเสียงตัวเองแต่ไม่อยากให้คนหลงเชื่อเข้าไปเล่นการพนันเอาฟังเสียงคุณเปิ้ลเขาหน่อย
สแกมเมอร์ฮะไอ้พวกนี้นะฮะใครที่มี
เราโดนมาหลายรอบแล้วนะ เหมือนไปท้าทายมันอะ ยิ่ง เรายิ่งมาฟ้องตำรวจมันยิ่งเอาเราอะ ไม่รู้คนอื่นโดนหรือเปล่าคือ ไม่รู้จะทำยังไงถ้า เอามันติดคุกไม่ได้ผมยอมติดคุกเองก็ได้นะ เออกูจะได้ไม่ต้องโดนมึง หรือยังไงหนีกันไปเลยดีกว่า
อันนี้พี่เปิ้ลทราบข่าวจากไหนอะครับใครไปส่งมาให้พี่เปิ้ลดูหรือว่าแบบมีเราเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
โอ้โห ทั้งแฟนคลับทั้งทีมงาน
อ๋อ
ส่งลิงก์มาให้ดูพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลเอาแล้วเหรอพี่เปิ้ลโดนแล้วนะอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเรามานั่งดูปุ๊บเราก็แบบโหตกใจ
เนียนนะพี่เนาะ
ว่า เฮ้ยมันโคตรเนียนเลยอะเราดูรายการมาเยอะเนาะ เราโดนมา
ทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจแล้วล่ะนะครับก็ได้มอบหมายให้ตำรวจเนี่ยเก็บข้อมูลเบื้องต้นทำการสอบสวนนะว่าเอาผิดว่าจะทำได้หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะฮะ
ครับ อ่า
คือยุคนี้น่ากังวลมากจริงๆเพราะว่าพอทำปุ๊บมันเหมือนมาก
ครับ
คือปากขยับตรงแล้วเสียงก็เหมือนเลย
อืม
เหมือนแบบชนิดที่ว่าถ้าเราไม่ทันได้รู้จักกับเจ้าตัวเนี่ยเราก็คิดว่าเขาพูดจริงๆนะ
ครับ
ผู้ประกาศเราก็โดนเหมือนกัน
ผมก็เคย
โดน
คุณเบ้นกฤติกรก็โดนพี่ตาลอุมาพรก็โดนกับไอ้เรื่องเว็บพนันเนี่ยล่าสุดก็คือมีเกี่ยวกับไอ้เรื่องพนันเหมือนกันเนี่ยใช่ไหม
เนี่ย เอาผมเนี่ยไปขายยาปลุกเซ็กอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ อ๋อ
<laughs> ผมไม่เกี่ยวข้อง
พี่ติ่งก็โดนพี่ติ่งโดนเว็บเดียวกับพี่แป๊ะอันนี้คุณกิติกรโดนเว็บเดียวกับพี่ตาล
ครับ
แล้วพอถึงเวลานั้นก็
แล้วมีชาวบ้านเขาก็เห็นแล้วเขาแบบเขาก็เข้าใจว่าคนคนนั้นเนี่ยพูดจริง
ต้อง
นะฮะ เพราะมันเนียนมากอ่ะ
พี่ตาปัญญาก็โดนเรื่องอาหารเสริมอะไรสักอย่างหนึ่งก็มี
ครับ
นี่นะ
ไม่ใช่ครับขอปฏิเสธ
แล้วไปแจ้งความเนี่ยไม่รู้จะจับได้ป่ะเนี่ย
ค่ะ
ก็แจ้งนานแล้วเนี่ยแจ้งนานแล้ว
จับได้ไหม
ยังไม่มีความคืบหน้าเลยครับผม
ก็ไม่มีติดต่อมาเลยเหรอ
ไม่มีฮะ
หายไปกับสายลม
ใช่ครับผม
ไปแจ้งที่ไหนพี่ไปแจ้งถูกที่ป่ะ
แจ้งที่เนี่ยที่แจ้งศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเนี่ยเหมือนกันเลย
อ๋อที่เดียวกันเนี่ยกับพี่เปิ้ลเนี่ยนะ
ใช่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 ก็ทนายรณรงค์พาไป
ศูนย์ใหญ่เลย
ใช่ครับผม
โอ้ นะฮะ
หยกเคยไปแจ้ง จังหวะที่กำลังเขียนเรื่องของหยกอยู่
ครับ
เจ้าหน้าที่ก็ตัดพ้อเรื่องตัวเอง บทเรื่องตัวเองเนี่ยโดนย้ายมาทำงานทั้งปีทั้งชาติเนี่ยมันก็อยู่แล้วก็เขียนจดของหยกไปด้วย
คดีเยอะคดีเยอะงานเยอะ
งานเยอะ
ไม่แล้วตัดพ้อเรื่องตัวเองให้หยกฟังไปเป็นชั่วโมงเลย
ครับ
ครับ
ตอนนี้ตอนที่พี่แป๊ะไปแจ้งเนี่ยผู้บัญชาการไซเบอร์ตอนนั้นเป็นใครจำได้ไหม
โอ้โห ผมไม่จำไม่ได้ละ
เหรอ
ฮะ แต่เอาละครับผมไม่เคยไปขาย
คุณไตรรงค์ผิวพันธ์
ไม่ใช่คือหัวหน้าบิ๊กเขาไม่มาแล้วก็ให้ระดับลงมา
พลตำรวจโทไตรรงค์ป่ะ ตอนนี้พลตำรวจโทไตรรงค์ไปเป็นผู้ช่วยผบ.ตร.แล้ว
ก็เพิ่งจะแถลงเมื่อวานเนี่ย
ครับก็คดีพี่แป๊ะก็ยังไม่คืบ
<laughs>
เดี๋ยวรอให้แกขึ้นเป็นผบ.ตร.ก่อนนะ เมื่อวานแกก็ซัดบิ๊กโจ๊กเนี่ย
ใช่ใช่
ไปเยอะเลยนะ
ใช่ครับ
เนี่ยได้เวลาเขาเรียกเอาคืน ไอ้เรื่องไอ้คลิปหลักฐาน ให้ทองสินบนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มีป่ะข่าวเนี้ย
มี
เดี๋ยว
ฮะ
สิ
พี่เรียกเรื่องนี้ว่าเอาคืนเหรอเขาเรียกว่ากวาดบ้านทำความสะอาดหรือเปล่าถ้าเอาคืนมันเรียกว่าแบบส่วนตัวแล้วเนี่ยคือฉันโดนแกโดนแกโดนฉันโดนอย่างนี้นะ
อ๋อ ครับ ผมอาจจะพูดผิดก็ได้แต่ก่อนหน้านี้ พลตำรวจโทไตรรงค์เนี่ยโดนบิ๊กโจ๊กเนี่ยเล่นซะเละเลยนะฮะ ตอนที่เป็นผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ที่เอาพิมพิไลอ่ะ
ครับ
สาวเว็บพนันมาแฉ
ค่ะ มีข่าวบิ๊กโจ๊ก
ครับ
มีข่าวบิ๊กโจ๊กเดี๋ยวรอก่อน